ครับสวัสดีครับผมธเนศวงศานะครับวันนี้ที่ผมมาโฟกัสที่โมนาวีเนี่ยเพราะอะไรทัานทราบไหมครับเพราะตรงนี้นะฮะท็อปอินคัมเออร์เนอร์ผู้ที่มีรายได้สูงที่สุดนะครับของโลกเนี่ย400อันดับแรกอันดับหนึ่งบิ๊กฮาร์ดมีรายได้เดือนละ6แสนเหรียญอยู่ที่โมนาวีโมนาวีเปิดเพียง6ปีแต่คนที่มีรายได้อันดับหนึ่งอยู่ที่บริษัทนี้นะะนั้นเราไปเจาะลึกนะฮะเจาะลึก แผนการตลาดของโมนวีว่าเริ่มต้นอย่างไรทําอย่างไรนะครับแล้ววันนี้ท่านจะได้เห็นว่าระบบการตลาดเขาสุดยอดอย่างไรด้วยนะครับการเริ่มต้นก็โดยการสมัครเป็นสมาชิกนะสมัครสมัครค่าสมัคร300บาทนะสามบาทท่านจะได้ประกันเป็นประกันอุบัติเหตุนะคุ้มครอง1นึ่งแสนสี่หมื่นนะวงเงินสิหนึ่งแสนสี่หมื่น ในการเริ่มต้นทำธุรกิจมีอยู่4แบบนะแบบที่1ก็คือ25คะแนนนะครับแบบที่2 50คะแนนแบบที่3 100คะแนนแบบที่4 200คะแนนนะ ในอเมริกาเนี่ยจะมีการเริ่มต้นอยู่2แบบก็คือแบบ100คะแนนกับแบบ200คะแนนแต่ในมาเลเซียเนี่ยจะมีการเริ่มต้นแบบ50คะแนนเพิ่มนเนอ็อีกหนึ่งแบบแต่สําหรับประเทศไทยนะพิเศษนะมี25คะแนนด้วยนะ25คะแนนเนี่ยก็จะได้1ขวด1ขวดนะฮะก็เท่ากับ1,500งนานะ1,500บาทนะครับครับ50คะแนนก็จะได้2ขวดนะครับ2ขวดเท่ากับ3000บาทนะ ครับหนึ่คะแนนก็จะได้เท่ากับ1ลังหรือว่า4ขวดนะจะเท่ากับ6,000น0 0 0บาทนะครับ200คะแนนได้เท่ากับ2กล่องเท่ากับ8ขวดก็เป็นเงินเท่ากับ11,800บาทครับผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเนี่ยนะมาอยู่8ข้อนะฮะ8ข้อ8ทางนะครับ8ทางทางที่1เกิดจาก การสปอนเซอร์เรียกว่า first order โบนัส first order b o n ัสเนี่ยท่านจะได้10%หรือ20%นะจะมี10%กับ20%อยู่ที่ว่าท่านสมัครแบบไหนถ้าท่านสมัครแบบ100คะแนนท่านก็จะได้10%ถ้าสมัครแบบ200คะแนนท่านก็จะได้20%นะครับครับข้อที่2เาเรียกว่า b o u o w order b o n ัส สำหรับท่านที่ชอบขายถ้าเกิดว่าท่านซื้อส่วนตัวเนี่ยท่านจะได้ลดทันที40 40ถามว่าผู้แนะนำได้อะไรผู้แนะนำก็จะได้คะแนนแล้วยังได้โบนัสนะคิดเป็นเงินอีกนะฮะโบนัสอย่างไรนะครับการสั่งซื้อจะมีแบบ3มกล่องนะฮะกล่องแล้วก็12กล่องถ้าเกิดว่าสั่งซื้อสามกล่องผู้แนะนำจะได้สิบเหรียญ20สิบเหรียญ สามสิบเหรียญขึ้นอยู่ที่ว่าเราสมัครแบบไหนถ้าเราสมัครแบบร้อยคะแนนก็จะได้ตามนี้นะแต่ถ้าเกิดท่านสมัครแบบสองร้อยคะแนนนะครับท่านก็จะได้ตรงนี้เป็นยี่สิบห้าเหรียญตรงนี้เป็นห้าสิบเหรียญน,นะครับตรงนี้เป็นเจ็ดสิบห้าเหรียญครับผลประโยชน์ข้อต่อไปข้อที่สามนะครับข้อที่สามเขาเรียกว่าสตาร์ สตาสตาเมเกอร์โบนัสนะฮะเขียนสตาโบนัสแล้วกันนะครับสตาโบนัสเนี่ยนะครับท่านจะขึ้นตำแหน่งสตา์ได้ง่ายๆนะครับเพียงท่านแนะน,น,น,นำแนะนำสองคนนะฮะแล้วเอาไว้ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะฮะถ้าเกิดว่าตัวท่านอยู่ตรงนี้นะครับท่านแนะนำเอาไว้ซ้ายหนึ่งคนเอาไว้ขวาหนึ่งคนท่านก็เป็นสตาแล้วนะมียอดอย่างน้อยหนึ่งร้อยคะแนนขึ้นไป นะแต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นสตานะครับท่านสร้างให้ใน a เป็นตาเอเป็นแนะนำสองคนเอเป็นเเป็นตาท่านก็จะได้40เหรียญอยู่ที่ว่าท่านสมัครแบบไหนถ้าท่านสมัครแบบร้อยคะแนนท่านก็จะได้20เหรียญถ้า200คะแนนก็จะได้40เหรียญนะครับครับถ้าท่านแนะนํา b มาแล้ว b เป็นตานะครับท่านก็จะได้อีก40เหรียญนะครับท่านแนะนามาสมมติว่าท่านมาต่อข้างนี้ข้างเดียวเป็นในซนะฮะ เอามาต่อตรงนี้ท่านแนะนำซีมานะท่านก็ได้อีก40เหรียญนะครับนอกจากนี้เนี่ยท่านยังได้ first order bonus ด้วยนะครับถ้านั้นแนะนํามา3ท่านเนี่ยท่านยังได้ first order bonus นะครับอีก120เหรียญนะบวกไปอีก120เหรียญเพราะว่าคนละ40 40เหรียญ40เหรียญ40เหรียญก็อีก120เหรียญจะเห็นว่าแนะนําเพียง3ท่านเนี่ยท่านจะมีรายได้ร้อ่บวกร้อยยี่สิเป็นเท่ากับ200 สี่สิบเหรียญนะครับอันนี้โตข้างเดียวก็ได้ตังนะครับถ้าเกิดว่าท่านแนะนําแล้วท่านต่อข้างเดียวก่อนนะครับสมมติแนะนํามาข้างซ้ายสิบคนนะฮะแล้วเป็นสตาร์หมดเลยสิบคนท่านก็จะได้เฟิร์สออเดอร์โบนัสเนี่ยสี่ร้อยเหรียญสตาร์เมเกอร์อีกสี่ร้อยเหรียญเป็นแปดร้อยเหรียญนะครับครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าท่านแนะนํามาแล้วท่านสร้างสตาร์เหมือนกันหนึ่งแตกสองนะครับ ท่านจะทําให้องค์กรของเราเนี่ยแน,น่นนะมีซ้าย1ขวา1ซ้าย1ขวา1ซ้าย1ขวา1 2ไป4 4ไป8 8ไป16ลงไปถ้าเกิดว่าทีมงานแน่นจะทําให้รายได้ข้อที่4ี่รายได้ข้อที่4ี่เาเรียกว่ารายได้จาก TVC ทีมวอลุ่มคอมมิชชั่น10%จากวิกเลก ที่นี่ให้10%เพราะคะแนน1ต่อ1แต่บางบริษัทเนี่ยที่ให้20% 30%เพราะบางบริษัทใช้เล่นคะแนน1ต่อ3 1ต่อ4 1ต่อ5แต่โมนาวีคะแนน1ต่อ1นะครับครับ TBC นี้เนี่ยจะจ่ายสูงสุด10,000เหรียญนะฮะ10,000เหรียญต่อวิคต่ออาทิตย์คอมมิชชั่นจะออกทุกอาทิตย์นะครับจออทุกอาทิตย์เดือน,นจะออก4ครั้ง นะเดือนละเท่ากับ4ี่หมื่นเหรียญนะเดือนละ4ี่หมื่นเหรียญซึ่งโมนาวีจ่ายทีวีนะฮะมากกว่าหลายๆบริษัทบางบริษัทจ่ายตรงนี้เนี่ยเพียง25,000เหรียญบางบริษัทก็จ่ายแค่20,000เหรียญแต่โมนาวีจ่าย40,000เหรียญนะะคิดเป็นเงินถ้าคูณ35เนี่ยก็เท่ากับ1นึ่งล้านสี่แสนตรงนี้นะครับครับถ้าเกิด TVC มาก ก็จะจะทำให้รายได้ข้อที่5มากนะครับรายได้ข้อที่5เขาเรียกว่ารายได้จากแมทชิ่งรายได้จากแมทชิ่งเนี่ยแมทชิ่งนะครับโมโนวีจ่าย7ชั้นนะครับ7ชั้นชั้นละ10%นะลึกลึกอินฟินิตี้จ่ายแบบโลอัพนะครับแบบโลอัพก็คือ,อ,อดูตำแหน่งดูที่ตำแหน่งถ้าตำแหน่งยังไม่ เท่ากันเนี่ยท่านก็จะได้ทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าท่านเป็นไดมอนด์และลูกคีมของท่านยังไม่เป็นไดมอนด์ไปเจอไดมอนด์ชั้นที่20ทั้งหมดเนี่ยก็คือชั้นที่1นะเพราะฉะนั้นนะครับแมทชิ่งเนี่ยจะเยอะมากผมมีโอกาสไปอเมริกานะไปดูงานที่อเมริกากลับมาเมื่อวันที่28นะมกรานะรับไปขอดูตัวอย่างรายได้ของคนที่มีรายได้เดือนละ5ล้านเดือนละ10ล้าน นะส่วนใหญ่รายได้มาจากอะไรครับมาจากข้อที่4กับข้อที่5ส่วนคนที่มีรายได้เดือนนะ20ล้านรายได้70%เนี่ยมาจาก m a t c h i n นะครับครับผมโยชนข้อต่อไปข้อที่6นะครับท่านจะได้ยอดขายทั่วโลกพูนะฮะยอดขายทั่วโลก2.5%จากยอดขายทั่วโลกปัจจุบนันนี้โมโนวีมียอดขายทั่วโลกเนี่ยเดือนละไม่ต่ำกว่าพันล้าน ท่านมีโอกาสได้ยอดขายทุกประเทศที่บริษัทไปขยายเปิดสาขาท่านจะต้องมีตำแหน่งระดับไดมอนด์แอนด์อัพขึ้นไปนะครับผมมีโอกาสไปดูงานผมไปดูคนที่มีไรายได้นะเดือนละเดือนละล้านเดือนละหลายล้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็ได้จากตรงนี้เนี่ยบางคนก็ได้จากได้จากยอดขายเนี่ยบางคนก็ได้เป็นหมื่นบางคนก็ได้เป็นแสนบางคนได้ถึงสามแสนก็มีนะครับ,รบข้อที่7 เป็น Executive นะฮะพรีเมียมรีวอร์นะเป็นการ r e คอร์ i t i ชัตำแหน่งยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดท่านขึ้นตำแหน่งเพียงแค่เป็นลูบีเนี่ยมีวิกเล็กประมาณ5,000คะแนนเนี่ย ท่านก็จะได้ไปเที่ยวสามคืน 4, 4วันไปที่อเมริกาไปพักรีสอร์ทระดับ5ดาวนะครับแต่ถ้าเกิดตำแหน่งสูงขึ้นไปก็จะเป็น6ดาว7ดาวมีเจ็ส่วนตัวไว้เทคแคร์อีกต่างหากนะเพราะโม,โมนวีเป็นบริษัทที่รวยนะมีเครื่องบินส่วนตัวนะครับข้อที่8ข้อสุดท้ายนะฮะท่านจะได้ผลประโยชน์ข้อนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันทรมวันทามโบนัสนะฮะ วันทามโบนัสเป็นโบนัสจ่ายครั้งเดียวนะให้ตั้งแต่ตำแหน่งโรยนไดมอนด์ขึ้นไปนะรางวันแรกเงินสด3.5ล้านนะสูงสุดอยู่ที่100ล้านนะหนึล้านนี่คือตำแหน่งเข <c oughs> าเรียกว่าทริปเปิลคาวไดมอนต์ตำแหน่งนี้เนี่ยสร้างผู้นำเพียง9สายนะเสายถ้าท่านมีผู้นำเกสายงานมีสายงาน มีคะแนนสายงานละ200,000คะแนน9สายงานใน8สัปดาห์ควรลิฟายได้6สัปดาห์ท่านจะได้วันธาร,รมนัตเงินสด100ล้านแล้วได้ไปเที่ยวนอกโลกนะไปโอ,อกาสนะครับอันนี้เป็นระบบการตลาดของบริษัทคร่าวๆนะครับฟังดูแล้วพอเข้าใจไหมครับรีบตัดสินใจนะโอกาสเหมือนไอติมถ้าไม่กินมาลายสุกดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์นะครับ ผมเองมีเป้าหมายนะจะเป็นทริปเปิลไดมอนด์ทริปเปิลคาวไดมอนด์คนแรกของโลกนะครับขอแซงบิ๊กฮาร์ดนะครับ my name อิทธรฤทวงศ์สา and I am m o n a าว e